สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้ก็ บ่มีหยังเนาะ สิพาทุกคนมาเลาะป่าเด้อ นี่มาสองคนเด้อ มาเลาะยิง กระหอดยิง ตัวฟางเด้อ นกเว้นสีเทาหั่น มีลายได้ป่านี่นะ ตอนนี้ก็ มาฮอดบอนแล้วเนาะ มาฮอบอนสิปาเคลื่อนไว้นี่แล้วก็สิไป เลาะเบิ่งว่ามี มากยัง มีมากนนุกินบ่ตัวกระหอดนั่นนะ ถ้ามันมีมากนี่ก็ อยู่ใกล้มีน้ำนี่ก็สิไป นอนอยู่นั่นแหละแต่ว่า ตอนนี้ยังบ่ฮู้ว่ามีมาอยู่ไสเนาะแล้วก็ ยังปลาขึ้นอยู่นี่แหละสิไป เลาะทางนี้แหละ <coughs> ขึ้นภูนี้ไปละ ไปบึงมากนะ มักไฮเนาะ บึงมักไฮ ตอน มักไฮนี่ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เลย มันต้นนี่ยังมี ก็สิไปบึงว่า สิมีหนูกินบ่ตัวกระหอกพุ่นน่ะ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนพากัน ไปนำการส่งเฮาเด้อนะ มาสองคน เด้อซั่นเฮาไปนำกันเนาะ ตอนนี้ก็ ใกล้ฝนสิตกเนาะแล้วก็ จะมาเฮ็ดเฮือนนี้เฮ็ดบ้านเนาะเฮ็ดบ้านลีฝุ่นเนาะในนี้เด้อ เนี่ยใส่ใบตองเฮ็ด ใส่ใบตองอีกในนี้แล้วก็ จักหน่อยก็สิตัดไม้มา ปูอยู่ พื้นนี้เนาะแล้วก็ สินอนอยู่พื้นนี้แหละเนี่ย เฮ็ดในนี้เด้อ ฝน ฝนตกนี่ เนี่ย นี่ ตัดไม้มาวางใส่ แล้วก็ เอาเต็นท์นี่มาดิ ใส่เต็นท์นี่แล้วก็เอาเต็นท์นี่มา กางใส่แล้วก็นอน เนี่ย เฮ็ดอยู่นี้เด้อ รีฝุ่นอยู่ป่าเด้อสู้เด้อ นี่ นี่ก็แม่นอยู่นี้กำลังสิได้เลยเนาะ ก็ตอนนี้ก็ไปตัดมา ตัดไม้หรือว่าตัด มา ก่อก้อยเนาะ ต้นก้อย ตัดต้นก้อยเข้ามา วางใส่บนนี้แล้วก็สี กางเต็นท์แล้วก็นอน เนี่ย แล้วก็ การอย่างนี้แล้วก็เฮ็ดบ้านอย่างนี้ได้แล้วก็สิไป หามาเนาะ ไปหามาแล้วก็สิไปยิงนก ยิง กระรอกนั่นแหละ เมื่อกี้นี้มาก็เห็น หมาตัวหนึ่งอยู่ อยู่หน้าห้วยนี่แหละจะน้อยสิไปเฝ้าอยู่นี่แหละ ก็คนหนึ่งก็สิขึ้นไปภู ขึ้นภูนี้ไป เด้อมาเฮ็ดบ้านนำกันเด้อ จะน้อยสิไป ล่าตูนะกระหอดนำกันเนาะ เด้อตอนนี้ ก็ ตัด ต้นกล้วยมาใส่ในนี้เนาะ เฮ็ดในนี้แล้วก็จะน้อย สิกางเต็นท์ใส่บนนี้แล้วก็นอน นี่เลยตอนนี้ก็ดังไฟได้แล้ว ตอนนี้ก็สองโมงไปเนาะสองโมงไปสิบสี่ ก็ กำลังสิขึ้นไปเลาะ ถึงพุ่นเด้อ ก็ ดังไฟไว้ก่อนเดี๋ยวยันฝนตกมาแล้วก็ดังเนี้ย นี่วันนี้ละสินอนวันนี้คืนนี้นะ ก็มีน้ำเด้สะดวก เต็มกินอยู่ก็สะดวก นี่เด้อ มีแต่ต้นไม้ใหญ่เด้อ ผู้หนึ่งสิลงห้อยนี้ แล้วก็ผู้หนึ่งสิขึ้นภูนี้ไป บัดนี้สองคน ไม่ได้ไปนำกันอีก นี่ จะน้อยนี่ก็สิพาปะพากันไปนำกันเด้อสุ นี่ตั้งไฟได้ละ ตอนนี้ก็เกียนเคลื่อน ของแล้วก็สิไปเนาะ นี่ขึ้นภูนี้ไปเด้อ สั้นก็ไปนำกันเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อตอนนี้ มาห้องบอลนะ มาเลยเด้อ มาซอกเห็นมาอยู่นี่แล้วเด้อ แล้วก็มาเอ็ด เบ็ดนี้นี่ เอ็กลี นี่ แล้วก็ ตัดไม้มามัดซะนี่แล้วก็ สียิงอยู่นี่แหละ ก็บ่ไกลบ่ไกลบ่ไกลเนาะก็ธรรมดาเนาะ อยู่นี่แหละต้นนี้นะต้นนะ นะตัวกระหอกมากินเนาะกระหอกมากินอยู่นี่แหละ นี่นะ หมากนี่มันเอิ้นว่าหมากกอแดนเนาะ เนี่ยมัน กอของมันนี่มันแดนๆเนาะ เนี่ยยังมีหลายอยู่นี่ด้วย กระหอกมากิน นี่แหละหอกแดนแล้วก็หอกนะ ดามนั่นแหละกระหอกนี่มัน ไหล มากินไหลเด้อนี่นะ นี่เด้อ เพื่อนพี่น้องนะ จะน้อยนี่มาเบิ่ง นะยินกระหอกนำกันเนาะตอนนี้ก็ สี่โมงแล้วใกล้ๆกระหอกสิมาแล้วแหละ ประมาณห้าโมงนี่กระหอกก็มาแล้ว นี่เจนี่ก็มีเด้อ นี่นะ มาก็ยังมีไหลอยู่ นี่เด้อ มีไหลเติบ ก็หอกมากินเด้อ นี่ก็พากัน จะน้อยนี่สีหญิงกระหอก ให้เบิ่งนำกันเนาะ ว่าเป็นจั่งใด ก็ขออยู่ เบิ่งนะยิงกระหอกไปนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ก็มาแล้วเด้อเนี่ย กินมาอยู่นั่นเด้อ กินอยู่แล้ว นี่เด้อนี่เด้อ นี่นี่นี่ ก็ ตอนนี้มาสอดตัวกระหอบเมื่อกี้นี้ยินตกเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้นี้อยู่ถึงพุ่น ดู ถึงพุ่นนี่แหละไกลๆยินก็ตกมาแถวนี้เนาะ ก็สิมาซอกโอ้ กระหอบบ่บ่บ่หลายแล้ว กระหอบบ่หลาย เท่านี้มาละ มาแต่สองสามตัวนี่แหละแต่ว่า มันไกลเด้ บ่เห็น ก็ยินบ่ได้ได้แต่ตัวเดียวนี่แหละคืนนี้ เนอะซอบึง มันใส่แล้วเนาะ ยิงถึงตกมาแถวนี้ละบึงกัน อ้ามันใส่เนาะ โอ้อยู่นี่ดินี่นี่นี่ นี่ นี่เด้อ นี่กระหอดนะ โอ้ได้แต่กระหอดอยู่เนี่ย นี่ โอ้ยนะ นี่ตัวเมียนี่ อ๋อกระหอดดามให้ บ่มีหอดแดนละ ไม่ได้หอดดาน ได้หอดดามเนาะ โอ้ได้แต่ตัวเดียวคืนนี้นะ นี่ ได้แต่ตัวเดียว นี่มีหอดาม หอแดนบ่มา อ๋อบ่มีหลายละ แบบ นี้ เทื่อก่อนนี้มานี่โอ้หลายเลย มาอยู่นี่มันตดจุนยินบ่ทันเลยแต่ว่าบัดนี้คือ มาแต่น้อยๆมาแต่สองสามตัวนี่โอ้ มาบ่หลายพี่น้องได้แต่ตัวเดียว นี่แหละพอได้ เกมคืนนี้แหละ เด้อ พากันไปนำกันเขาว่ามี นกมีเพลือนั่นแหละสิยินให้เบิ่งนางกำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ได้ตัวเดียวก็พอ ใครก็บ่ได้เนาะ ตอนนี้ มาฮอด นะบอนพัดแล้วเด้อเนาะ นี่ คืนนี้เราบ่ได้ได้แต่ตัวเดียวนี้นี่ <laughs> ได้แต่กระหอดตัวเดียวนี่นี่ โอ้พอได้เข้าข้ามเนาะ พอได้เกมข้ามนี่แหละ โอ้เสียดายเมื่อกี้ใกล้มาบ่ได้ยินนะสวยเสียดายซึกเลยใกล้มาไวแฮงบ่ทันเข้ามาซ่านิดนึงนี่พอได้อยู่ <laughs> นี่กำลังคั่วตัวกระห่อนี่ห่อดำนี่ว่าได้ห่อเดนนี่ใหญ่นิดนึงฮะเครื่องบ่เห็นห่อเดนมากินละมันได้ห่อดามนี่แหละไปเลยได้ตัวเดียวก็ได้กินเลยเด้ <laughs> มานี่ก็แม่นมากินนะพ่อแม่พี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวพากันไปกินนำกันเด้อนี่กินกระหอดนำกันเสพเด้กินอยู่ป่านี่นะเด้อตอนนี้กำลังแต่งได้เลย
ตรงนี้คือขี้เกียจอยู่เนาะ
เนาะ เอาหม้อที่
ก็มี
หน่วยเดียวมานี่โอ้ได้แต่ตัวเดียวนี่แหละกำลังแต่งนี้จะเนินนี่กินนานเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อส่วนนี้ก็เป็นส่วนโควิดมาเห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่บ้านก็รักษาสุขภาพดีๆเด้อมันออกกำลังกายเด้คือเฮานี่นะขึ้นภูลงห้วยออกกำลังกายตลอดเวลา <laughs> แล้วพี่น้องจักหน่อยนี่กินน้ำเด้อนี่เสกเด้อนี่เสพอีหลีเบิ่งนี้น้ำน้ำลายสิไหลละ
จัง
เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อตอนนี้กินข้าวเด้อนี่
กินด้วย สองตัว
นี่มันกดเครียดมันเอ้ย
กบ มันฮอด
นี่แกมนี่มันแซ่บบ่ซิมเบิ่งเด้อเอ้ยซิมเกมโอ้พี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลี
เจ็บอะไรเจ็บอะไร
แซ่บแซ่บแซ่บนี่มาเด้อกินน้ำเด้อฮะกินแล้วกินแล้ว
เด
กิน้กันเลย
อกินหัวเนี้ยเนอะ
นี่โอ้ยแซ่บเด้อพี่น้องเด้อโอ้แซ่บได้น้อยก็แซ่บได้หลายแล้วบ่แซ่บละนี่
อืมต้องเขา <laughs>
อืม
เอิ้น
เกลือเกลือ
มันน่าจะได้ตัวใหญ่เด้
ไอ้เบี้ยก่อน <laughs> กินเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินนำกัน
จะได้ซุปหมดนะเอาหอมมา
อืมบ่ค่อยบ่ได้ใส่หยังเลยใส่แต่แกมแล้วก็เกลือมะเผ็ดนี่แหละ
แกงเกลือเท่านั้นน่ะ
โอ้แซ่บ มื้อนี้ก็แซ่บแหละไปเลยอืมได้กบหนึ่งอีกอืม กินนำกันเด้อ
ขาหมองไม่มาเพชรนิดนึงอ่ะมาเสร็จแล้ว
อืม